เก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะฮะ ข้อนี้เนี่ยวัด grammar แน่นอน เพราะใน choice เนี่ยมีคำว่า fund รูปต่างๆกันนะฮะ สังเกตนิดนึงหน้าช่องว่างมีคำว่า with อะไร with อะไร with พื้นค่ะ ไม่ใช่นะครับ without without แปลว่าปราศจาก without แปลว่าปราศจากจำฮะ มันเป็น preposition ตัวหนึ่ง เป็น preposition เหมือนพวก in on by with อะไรพวกนี้ ให้จำแบบนี้ว่า preposition จะนำหน้าคำนามไม่นำหน้าประโยค prepo นำหน้าคำนามได้ ไม่นำหน้าประโยค แสดงว่าหลัง without ต้องไม่เป็นประโยคนะเว้ย ต้องอย่างน้อยมีคำนามอะทีนี้คำไหนแล้วเป็นคำนาม มันมาหลายคำเหลือเกิน ถ้าเกิดคำนามมาเป็นกลุ่มจำ trick ครับว่าคำนามจะอยู่ตัวหลังสุดนะฮะคำนามจะอยู่ตัวหลังสุด เดี๋ยวขอลบวงกลมนิดนึงจะได้ไม่เกะกะ ส่วนคำหน้าเนี่ยจะเป็น adjective ทำหน้าที่ขยายคำนามด้านหลัง นึกง่ายๆ เหมือนคำว่า beautiful woman อย่างเงี้ย beautiful เป็น adjective ขยาย woman เป็นส่วนขยายใช่ไหม เป็น adjective ใช่ไหม เรามองข้ามไปก่อนแล้วกัน ที่หายไปคือคำนาม ant กับ c cat ตัดทิ้ง เพราะ A เป็น verb เติม ed C เป็น verb ที่มี to เป็น to verb เพียว เหลือ b boy กับ d dog refund เนี่ยเป็นคำนามหรือ verb ก็ได้นะฮะ มันจะแปลว่าการคืนเงิน ส่วน d dog funding แปลว่ากองทุน เงินทุน แปลว่าเงินทุน ก็เป็นคำนาม ที่จะเลือกอะไรต้องแปลแล้ว เขาบอกว่า without adequate adequate แปลว่าเพียงพอฮะ adequate เพียงพอ public อะไรบางอย่าง the organization the organize ลิ้นพันกัน the the organization we need to raise more money raise แปลว่าหาเงินฮะ raise เป็น verb แปลว่าหาเงิน more money from private resources คือเขาน่าจะบอกว่า เมื่อปราศจากเงินทุนที่ได้มาจากสาธารณชนน่ะ คือสมมติเปิดรับบริจาคแล้วคนบริจาคมาไม่พอไม่ adequate ไม่พอ องค์กรเนี้ยจำเป็นจะต้องหาเงินจากแหล่งเงินที่ private ก็น่าจะหมายถึงว่าไปติดต่อบริษัทนั้นๆ ให้บริจาคนะ ไม่ได้รับบริจาคจากคนทั่วไปแล้วไปติดต่อโดยตรงเลยเฮ้ยบริษัท A รวยใช่ไหมขอรับบริจาคสัก ห้า ล้านอ่ะครูเบิร์ตบริจาคสักร้อยล้านซิอะไรแบบนี้ แต่ครูเบิร์ตไม่บริจาคนะฮะเยอะไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำที่หายไปน่าจะแปลว่าเงินทุนมากกว่า ตอบเป็น funding D dog นะครับ ที่เดี๋ยวมาดูความหมายคำว่า fund กันนิดนึงเพราะน่าสนใจ มันจะมีคล้ายกัน สองคำคือ fund กับ funny หรือเปล่า fund กับ funding นะ มันแปลว่ากองทุนเงินทุนคล้ายๆกันเลย ต่างกันตรงนี้ฮะ จริงๆ อันเนี้ยมันเป็นคำคำแปลของ Longman แต่ครูเบิร์ตขอไม่อ่านแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวงงนะฮะ ครูเบิร์ตไปค้นมาให้และย่อยมาแล้ว คือ fund เนี่ยจะหมายถึงกองทุนที่บริษัทนั้นๆ มีอยู่แล้ว อาจจะหามาได้เอง อาจจะรับบริจาค อาจจะขายของได้ อะไรก็ได้ เป็นกองทุนที่มีอยู่แล้ว เน้นว่ามีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็น funding เนี่ย จะหมายถึงกองทุนที่องค์กรอื่นให้มา มันอาจจะเป็นก้อนเดียวกันก็ได้ ยกตัวอย่างฮะ สมมุติบริษัท A ให้ funding บริษัท B ไป บริษัท B รับ funding รับเงินมาใช่ไหม บริษัท B เนี่ยก็เอา funding เนี้ยไปรวมกับเงินที่มีอยู่แล้ว กลายเป็น fund กลายเป็นกองทุนของตัวเอง หรืออาจจะไม่รวมก็ได้นะ รับ funding มาปั๊บอาจตั้งเป็น fund เลย ใช้เงินก้อนเดียวกันนี่แหละก็ได้นะฮะ คือเน้นคนละจุด fund เนี่ยเน้นว่าเป็นเงินที่มีอยู่แล้ว ได้มายังไงเนี่ยอาจจะหลากหลายหน่อย ส่วน funding เนี่ยเน้นแปลว่าเป็นเงินทุนที่ได้มาจากอีกองค์กรหนึ่งนะครับ ลักษณะนั้นฮะ ยกตัวอย่างแล้วกัน ยกตัวอย่างเป็นประโยค อย่างเนี้ยมีคำว่า fund เขาบอกว่า following the repairs to roof หลังจากที่มีการซ่อมแซม หลังจากที่มีการซ่อมแซมหลังคานะ all funds are now seriously depleted. Depleted แปลว่าถูกลดลงไปนะฮะ ก็คือลดนั่นแหละ กองทุนที่เรามีเนี่ยมันลดลงไปเลยนะ เพราะเอาไปซ่อมอะไร ซ่อมหลังคา เห็นไหมสื่อว่าเฮ้ยเรามีเงินนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็น funding ล่ะ สมมติ KruBird บอกว่า Bird is trying to get funding for his research. เบิร์ดเนี่ยพยายามที่จะหาเงินทุนสำหรับทำงานวิจัย สื่อว่ายังไม่มีนะ ต้องไปหาให้องค์กรหนึ่งองค์กรอื่นบริจาคให้ มาดูอีกตัวอย่างฮะ I need the funds from my account for college. ฉันน่ะจำเป็นจะต้องใช้กองทุนที่อยู่ในบัญชีของฉันน่ะเพื่อมาเรียนต่อมหาลัยอ่ะ เห็นไหมสื่อเป็นนัยยะว่าเอามีอยู่แล้วไง แต่ fund เนี้ยมันอยู่ในบัญชีฉัน ฉันต้องขอพ่อแม่หรือไม่ก็ต้องถอนออกมา แต่ถ้าเกิดเป็น funding the funding for the program comes from A B C Company. กองทุนเนี้ยมันมาจากบริษัท เอ บี ซี Company เขาให้มานะฮะสื่อว่าบริษัท เอ บี ซี เนี่ยเป็นคนมอบ funding อันนี้ให้นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งคือ fund จะเน้นว่าเป็นกองทุนที่องค์กรนั้นๆ คนนั้นๆมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็น funding จะเป็นกองทุนที่เน้นว่าเป็นกองทุนที่ที่องค์กรเนี้ยมอบให้อีกองค์กรหนึ่งนะฮะเน้นคนละจุดอาจจะเป็นก้อนเดียวกันก็ได้นึกง่ายๆ บริษัท A มอบ funding ให้บริษัท B บริษัท B เอา funding นั้นมาตั้งเป็น fund อีกทีหนึ่งอาจจะเอา funding ไปรวมกับเงินที่มีอยู่แล้ว กลายเป็น fund สำหรับการซ่อมแซมตึกการดูแลลูกค้าอะไรก็ว่าไปนะครับพอเข้าใจไหมเนี่ยนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกคำหนึ่งคือคำว่า fund ที่เป็น verb มันจะแปลว่าให้ทุนนะฮะแต่ว่าในข้อที่ทำไปเมื่อกี้ก็เป็นข้อที่ผิด เพราะว่าตำแหน่งเมื่อกี้เป็น verb ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝากคำคมทิ้งท้ายกันคำคมวันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินนะครับ เขาบอกว่า I don't care how many have failed fail แปลว่าล้มเหลวนะฮะ before me they're not me โอ้ยอันนี้ชอบมาก เขาบอกว่าฉันไม่สนหรอกว่าจะมีคนมากมายแค่ไหนอะที่ล้มเหลวไปก่อนหน้าฉัน เพราะพวกเขาไม่ใช่ฉัน คือฉันอาจจะสำเร็จก็ได้นะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมตินะ เรามีเวลาเดือนหนึ่งต้องสอบ TOEIC ให้ได้ เจ็ดร้อย แต่เอา หกร้อย ดีกว่า สอบ TOEIC ให้ได้ หกร้อย พื้นฐานเราอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่า อยากได้ หกร้อย กว่าต้องเพิ่มอีก สามร้อย เราไปเช็คสถิติเพื่อนๆแล้ว ไม่มีใครเลยที่สามารถทำได้ภายในหนึ่งเดือน เราไม่สอบดีกว่ามั้งเดี๋ยวหน้าแตกอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าเกิดต้องสอบลุยไปเลยฮะ ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วถูกไหม ถ้าต้องสอบก็สอบไปเลยเตรียมตัวให้ดีที่สุด ล่าสุดฮะมีลูกศิษย์ครูเบิร์ตคนหนึ่งนะฮะเขาเนี่ยเคยสอบครั้งแรกได้สามร้อยอาตีง่ายๆนะครูเบิร์ตจำเลขไปไม่ได้อ่าได้ประมาณสามร้อยห้าสิบได้ประมาณสามร้อยห้าสิบทีเนี้ยเขามีเวลาน้อยมากรู้สึกจะประมาณเดือนหนึ่งอ่ะเขาจะต้องสอบให้ได้หกร้อยกว่ามั้งนะฮะหกร้อยทีเนี้ยเขาก็มาลงเรียนกับครูเบิร์ตแต่เขาลงเรียนหลายที่นะอ่าล่าสุดก็ลงเรียนกับครูเบิร์ตด้วยครูเบิร์ตก็เลยบอกว่าถ้ามีพื้นฐานน้อยควรจะเรียน TOEIC Go ให้จบก่อนเพราะอันนั้นจะเป็นหลักสำคัญสามารถใช้ทำโจทย์ได้กว้างขวางมากมีเทคนิคหมดแล้วนะฮะแล้วเวลาเหลือก็ไปตะลุยโจทย์อย่างเช่นในคอร์ส The Update ตะลุยศัพท์ตะลุย grammar อะไรก็ว่าไปนะฮะที่น้องเขาอ่ะอ่าไม่เชื่อครูเบิร์ตนิดนึงอันนี้เล่าตามตรงเลยนะคือน้องเขาไปตะลุยโจทย์เลยโดยที่น้องเขาไม่มีพื้นน้องเขาเลยจำไม่ค่อยได้ grammar อันนี้มายังไง passive voice ไม่รู้จักอะไรเงี้ยครูเบิร์ตก็เลยบอกว่าทำไมนักเรียนถึงไม่เรียน TOEIC Go ตามที่ครูเบิร์ตบอกล่ะนักเรียนเขาเลยขอโทษนะแต่จริงๆไม่ใช่ความผิดนักเรียนน้องเขาขอโทษครูเบิร์ตบอกไม่ไม่ต้องขอโทษครับเพราะไม่ใช่ความผิดนักเรียนอ่าผลสอบมันจะเป็นตัวสะท้อนเองว่านักเรียนเตรียมตัวดีแค่ไหนนะฮะครูเบิร์ตก็พูดแบบจริงจังนิดนึงอ่ะเป็นการกระตุ้นน้องเขานะฮะทีนี้น้องเขาก็ไม่แน่ใจนะว่าว่าว่าไปดู TOEIC Go เพิ่มหรือเปล่าแต่ที่แน่เลยคอร์ส The Update เนี่ยน้องเขาดูครบเลยน้องเขาบอกมาแต่โชคดีหน่อยตอนที่ครูเบิร์ตอัดคอร์ส The Update เนี่ยครูเบิร์ตจะพยายามทวนพื้นฐานให้เรื่อยๆอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยสมมติใครที่แบบไม่ได้ไปเรียน TOEIC Go พอมาดู The Update เยอะๆเยอะๆพื้นฐานเขาก็จะค่อยๆ get ไปด้วยเพียงแต่มันจะไม่เรียงตามเรื่องเนื่องจากว่ามันเป็นการตะลุยโจทย์ที่ออกสอบอยู่ช่วงนี้นะฮะปรากฏว่าอะไรรู้ไหมน้องเขาไปสอบหลังจากนั้นสิบแปดวันเพิ่มมาเป็นหกร้อยห้าสิบโดยประมาณนะโดยประมาณเพิ่มเกือบสามร้อยคะแนนนะพูดง่ายๆซึ่งถือว่าไวมากคือครั้งแรกสิบแปดวันที่แล้วได้สามร้อยห้าสิบโดยประมาณนะไปสอบครั้งที่สองอ่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็ได้ประมาณสี่ร้อยกว่าแล้วก็ครั้งสุดท้ายเลยได้ได้หกร้อยเกือบเกือบห้าสิบประมาณนั้นเพิ่มเกือบสามร้อยคะแนนภายในสิบแปดวันซึ่งพอครูเบิร์ตเห็นผลลัพธ์ตกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่าจะสามารถเพิ่มได้เยอะขนาดนี้คือต้องบอกก่อนว่าครูเบิร์ตเนี่ยพยายามมองโลกแง่บวกว่าจริงๆทุกอย่างเป็นไปได้แต่ขึ้นอยู่ว่ายากหรือง่ายถูกไหมฮะ ซึ่งต้องบอกตามตรงนะว่าการเพิ่ม สามร้อย คะแนนภายใน สิบแปด วันเนี่ยเป็นไปได้ แต่เป็นไปได้ยากนะฮะ ซึ่งกรณีนี้มันเกิดขึ้นแล้วฮะ KruBird ก็เลยจะบอกว่าถึงแม้ ถึงแม้เรามีเวลาน้อย ถึงแม้เราเห็นว่าไม่เคยมีใครทำได้เลย ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้นะ น้องคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ เขาสู้สุดใจมาก ถึงแม้ KruBird จะพูด บอกว่าทำไมถึงไม่ดู TOEIC Go ก่อน น้องเขายังตะบี้ตะบันดู The Update จนจบอะแต่ว่า TOEIC Go รู้สึกน้องเขาคงดูต่อแหละ แต่จะดูต่อไม่จบ แต่ว่าก็โชคดีหน่อยที่ KruBird มีการทวนพื้นฐานให้ในคอร์ส The Update ด้วย น้องเขาเลยเหมือนกับซึมซับทักษะไปอะนะครับ แล้วเขาก็ไปสอบแบบทีหน่อยก็คือ สาม ครั้งเพิ่มมาเลย สามร้อย คะแนนนะฮะ แต่ก็ต้องยกความดีความชอบให้ติวเตอร์ท่านอื่นด้วยนะ อันนี้ KruBird พูดในส่วนของ KruBird เพราะว่าน้องเขาลงเรียน KruBird แล้วเขาบอกว่าดู The Update จบหมดเลยนะครับ โอเค อย่ายอมแพ้แล้วกัน ถึงแม้ดูเหมือน impossible แต่มันอาจจะ possible สำหรับเราก็ได้นะจ๊ะ